วัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวันพุธที่ 31 เดือนธันวาคม 2568 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านกุดเรือคำ อำเภอวานร จังหวัดสกลนครพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคางัวราคาควาย แต่ว่าคือบ่มีงัวมีควายให้สอบถามละพี่น้องมื้อนี้ งัวบ่เข้า ควายบ่เข้าตลาด เข้าอยู่มันถ้าบ่หลายพี่น้อง มีควายเถิกใหญ่ตัวเดียว เขาเจ้าหุ้มเบิ่งอยู่นี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าราคาส่ำใด งัวบ่หลายมื้อพี่น้องมื้อนี้ มีโตสองโต หลายปานใดล่ะแม่นางนี่ โอ้ 5,500 เพิ่นว่าพี่น้อง สาวน้อย 5,500 ว่าซั่น งัวน้อย งัวน้อย ราคาฮ้องต่อรองได้ แม่ลูก คนบ่มาบ่หรือยังไง หรือในห้อย มีแต่ในห้อย เขาจะเอาบุญเนาะ เพราะท่านได้จักตัวละมาน่ะ
มาตัวเดียว
มาตัวนี้ กับแม่ลูกนั่น จักร้อยแล้วนี่
ตัวนี้ 9,500
9,500 ว่าติ โอ้ ราคา 9,500 เด้พี่น้อง อันนี้เด้สันนี่
ตัวนี้คู่นี่ซื้อ 27
ซื้อมา 27 สองตัวนี่
แม่น
บัดขายเด้บัดนี่
มีกำไรคือขายตัว
โอ้ เพิ่นว่า 27 ว่าซั่น
เจ้าตั้งกระดาษมีกำไรจังขายได้หน่อย
<laughs> บ่
จะถือว่าถือ
เพิ่นซื้อมา 27 มีกำไรเพิ่นก็ขายเนาะ อันแม่ลูกนี่เด้สันนี่
แม่ลูกของผม
บ่แม่นของเฮาเจ้า 65 บ่ นึกว่า 10 15 ว่ามัน 16 เนาะ 15 500 ว่าซั่นตัวนั้นพี่น้อง แม่ลูก อันนี้ 27 ต้นทุนมัน
แม่น
28 ก็ขายได้เนาะ อันนี้ 9,500 หมื่นก็ขายได้ นี่แฮงดีหลายว่า ของใหญ่ท่าน เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ
086
086
084
084
9002
9002 โทรมาไวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น
งัวเนี่ย
งัวเนื้อเด้ โอ้ย มาพี่น้อง <laughs> นี่งัวเนื้อ เนื้อล้วนๆ เลยพี่น้อง เป็นการเป็นงาน โทรมาไวๆ มันบ่มีงัวเด้ เบิดเด้งัว
300
ตัวขาวนี่บ่
ครับ
ตัวเล่นี่ ตัวไหนเด้บัด
ตัวนั้นซื้อเขา 8,000 นั่นแหละ
โอ้ นี่พี่น้องเพิ่นซื้อ 7,300 ข้างใน 8,000
8,700
8,700
ราคาซื้อมันก็ซื้อ
มันแต่ในห้อยในห้าง ในห้างในห้อยมาหลายอยู่ แต่ว่าบ่มีงัวมา มันแต่รถบ่มีงัว บ่มีงัวบ่มีงัว งัวบ่มี อันนี้งัวเนื้อ เขาเจ้าซื้อแล้วนี่พี่น้องเวียดนามซื้อแล้ว เวียดซื้อเอาหมดแล้วงวดอ้วนแน่เวียดก็เอาหมดละ โอ้
ไป
8,200ยังหนุ่มเลยเนาะตะเลียงเลยเนาะ
มันนุ่มเหรอครับผม
โอ้ เอ้าเขาซื้อไปเนาะ
คุณขึ้นแล้วก็สิอยู่ระหว่าง17,000 18,000
18,000 18,000นี่สิ เพิ่นว่า8,200เพิ่นซื้อ
ก็สิได้กำไรจากหมื่นอยู่หรอกพี่
เนาะ
ครับแม่น
เอาไปขุนพี่น้อง
เอาไปคุณแล้วก็สิหัวหากับหัว
8,000จะบ่แม่น
หากินไป
เจ้าของบ่อยู่เด้เจ้าของเพิ่นไปไสแม่นี่บ่เห็นเจ้าของ
เจ้าก็ซื้อมา8,000คอยซื้อไปซื้อ6,000อยู่แล้วแต่เจ้าแล้ว
เจ้าของบ่อยู่ คู่นี่ เขาเจ้าซื้อกัน16,200บ่ เขาเจ้าซื้อกันแต่มื้อเช้า เขาเจ้าซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้อันนี้เท่าไหร่สินี่ เท่าไหร่ราคาเพิ่น
นี่สี่ตัวนี่
โอ้สี่ตัวนี่บ่
21,500
นี่ตัวนึงพี่น้อง
ตัวขาวตัวคู
ขาวนี่สี่ตัวนี่เด้บ่แม่นว่าหน่อยเด้พี่น้องนี่ สี่ตัวนี่ 21,500 บาท นี่ ผู้ใดอยากได้โทรมาไวๆโลดนี่ของห้อยทงไส้ เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังล่ะ
092
092
860
860
9601
9601พี่น้อง สี่ตัว21,500แม่นบ่ล่ะเนาะราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง บ่มีงัวงัวหมด จักข้างไผดอกแม่ลูก เพิ่นซื้อมาแล้ว26เพิ่นสิขาย27ว่าซั่น เพิ่นบ่ว่าบ่
เพื่อนอยากได้หมื่นกว่าพุ่นล่ะ ผมสิไปขายใส่ละบาท
เนาะหันเมินเนาะลูกมันเด้บัดนี้
หน่อยคือ ลูกมันเพิ่นว่า6,000
6,000พุ่นอ่ะ
แม่น คันลูกสาม
โอ้กับตัวนั้นเด้กับตัวนั้นเด้ตัวอยู่ห้องใหม่น่ะตัวนั้นเพิ่น 5,000
ตัวนี้สีสันดีกว่าเด้พี่น้อง
โอ้ตัวนี้ดีมันบ่
คันเลี้ยงใช้กันตัวนี้ไปกว่าเด้พี่น้อง
บ่
แม่น
ตัวนั้นบ่ไปมันบ่
แม่น
สีก็บ่ได้
สีก็บ่ได้อันนี้เพิ่นว่าแดงเด้ดอก
โอ้งัวแดงนี่สีมันดีบ่อันเนื้อมันดีบ่
แม่น บ่มันก็คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันสีสดสีใสมันสิเบิ่งง่ายกว่ากันพี่น้อง
โอ้สีมันใส เบิ่งบังไดมันบังเบิ่งมัน
สีสันมันนั่นแล้วพี่น้องมันก็สีออกมาในขึ้นมาก็สีแดงนี่คือกันเป็นสีม่วงๆ
โอ้ อยู่ในสีแต่ว่าเนื้อบ่หนีกัน
เนื้อก็คือกันอันเดียวกันปาดออกกันอันเดียวกันแหละพี่น้องแต่ว่ามัน
แต่ว่ามันสีสันมันผิดกัน
สีสันมันคนละอย่างครับพี่น้องอันนี้เป็นง้อผู้เดิมเป็นง้อแม่เนาะพี่น้องเนาะมันก็แตกต่างกัน
โอ้งัวผู้งัวแม่นี่งัวผู้ดีกว่า
ง้อผู้ราคาแพงกว่าแม่นมันใหญ่ไว้กว่า
โอ้ อืม
คือแนะนำพี่น้องผมอยากให้เลี้ยงงัวซื้องัวเชิกหน่อยนะไปท่อมไว้พี่น้อง
เอาทกน้อยซ้ำนี่บ่เลือกใหญ่กว่านี้อยู่
แม่นซ้ำนี่ก็ได้ตัวละ5-6,000ฮอดทั่วปีพี่น้องนับไปหมื่นหรอกพี่น้อง
ซ้ำนี่ 5,000 พอซื้อบ่นี่
ซื้อรถแล้ว
เพิ่นหาบ่ขายให้เนาะ
เพิ่นก็สิขายใส่หันนะครับพี่น้อง
ขายอยู่5,000นี่บ่
แม่นบ้านเฮาก็ไปเลี้ยงไว้
5,000นี่ซื้อได้บ่นี่
ปีหนึงกับว่าขายได้อยู่นี่ล่ะพี่น้อง15นั่น
โอ้ฮอดปี
ได้กำไร10,000 อยู่ดิ
นึงพุ่นอ่ะ
เอาเรียกปีเอา10ตัวก็ได้เท่าไหร่พี่น้องก็ได้เอาตัว
โอ้ ต้องเลี้ยงอยู่
10 ปีก็ได้ 100,000 พี่น้องเลย
ต้องเลี้ยงอยู่ปีนึงแต่ว่าหันสิซื้อต้อง
10 ปี 10ตัวก็ได้ 100,000 เด้พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องว่าแต่ขาดทุนมันบ่แม่นเด้คันเฮาเลี้ยงจังซี่มันบ่ขาดทุนเด้นี่เอาจังซี่ตั้งแต่ซื้อตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะซื้อตอนนี้ปีใหม่ปีหน้าพี่น้องขายเลย 15นี่แต่ว่าพี่น้องสิค้าขายบ่
ระวังมันราคาเดียวกันต้องเอาตัวนี้บ่ โอ้ได้15 เลย มันหันสิโดนโพดเลยเนาะ
มันสิหลายกว่านั้นเด้ล่ะมันสิเป็นตัวเศร้าผู้เด้ล่ะพี่น้องบัด
ได้หลายกว่าติ เพิ่นสิขายให้บ่ละ5,000
ได้อยู่หรอ
เนาะ
ได้อยู่หรอก
เพิ่นหันห้อง6,000เนาะ
เพิ่นห้อง6,000มันก็ได้ขาย5,000ตัว
มื้อนี้แล้วแล้วเด้
หลายวันมาแล้วมันเบิดสมัยแล้ว
มันจักพันจักร้อยละนี่
โอ้ยว่าเสียแล้วเขาเจ้าหมื่นกับ500
เพิ่นให้เท่าใด โอ้ 10,500 บ่ติ พ่อใหญ่เตี้ยให้เท่าใดล่ะ ให้ 7,000 ล่ะ
บ่เว้านำดอก บ่มีเงิน
<laughs> คนบ่มีเงินมาบอกดอกว่าซั่น <laughs> หนีไกลๆแล้วติ <laughs> โอ้ย ควายก็มีอยู่มันบ่หลาย มันเป็นเขาเจ้าไปที่เล่นไปเที่ยวปีใหม่บ่พี่น้องมันหรือบ่มี งัวมีควายแล้วบัดนี้ นี่แม่
กระยานะมันเคยได้เคยขาดอยู่ตัวแถว
ของไผล่ะนี่
จัดรถไปอย่าง
ขององค์เนี้ยบ่ นี่ ของเสียโจ้ จักร้อยละ3ตัวนี่2ตัวนี่ 2,500มันติ แม่ไปเวียดบ่
แม่ไปเวียด
โอ้
ลูกไปเที่ยวปีใหม่
เอาไปกี้กินเนาะ
ว่ามันจะไปเที่ยวปีใหม่
บ่โอ้
เที่ยวปีใหม่สองตัว
อ๋อมันต้องเอาไปกี้แล้วเนี่ยนี่เนาะ โอ้ย แม่ไปเวียดนามมันบ่มีดอกเหล้ามีแล้วมันยังมีแต่ขวดเปล่าแล้ว
แถวเนี่ย
เนาะ
เจ้าของกล้วย
นี่บ่เจ้าของเพิ่นบ่นี่
ขายละไปมาถามนะ
นี่บ่เจ้าของเพิ่น
เจ้าของเพิ่น
โอ้ เราก็ไม่ว่าสิกินนี่แหละนี่ โอ้
ไอ้เบี้ยมันสิขายมันอยู่เงินตัวละพันเพิ่นบ่ซื้อ
บ่ซื้อมันบ่
มาขายคือขาย2,500
น้ำมาซื้ออยู่พี่บัดนี้ โอ้ย ทั้งหนิงมาก็บ่หลายขายเบิดแล้วบ่ โอ้ งัวบ่มี งัวเบิดแล้ว
อ๋อ มาขาย เอาใส่กันไปให้เท่าไหร่
เขาเจ้าหยุดปีใหม่พี่น้อง มันละบ่หลาย งัวบ่หลาย
คนละ 10,000 กับ 500
นึกว่าจ่อย
อันจะว่าบ่ เอา 10,000 หั่นไป
9,000 ละขายรถแล้วบอก เจ้าบาทละบักเถิกน่ะเฮาน่ะ
บักเฒ่า
คือสั่นดึดๆ เออ งัวน่ะ
อยากได้ 19,000 ครับ
โอ้ 19,000 พุ่นติ
8,000 จบ
โอ้ 19,000 ล้วนเนาะ
ครับ ผิวเพิ่นดีครับ
ผิวดีเนาะ เพิ่นอยากได้ 19,000 ว่าซั่น
หลายคนเนาะ เป็นหยังบ่มีอัน
เดี๋ยวเขาเลยนะ ก็เบิ่งให้เป็นคนก็ได้
แต่งัวจ่อยมันบ่อ้วน แต่ตัวจะจ่อย งัวมันเบิด เขาเจ้าหยุดปีใหม่พุ้นละ หลังจากปีใหม่วันที่นัดหน้าพุ้นสิหลาย
บ่ได้เป็นหยัง เขาก็ว่าเฮาบ้าๆ บอๆ เลย แต่ว่าเฮาได้ไปนำเขาเจ้า
2,500 ว่าซั่น เอาไปเฟี้ยงรถมันอ้วนขึ้นเลยล่ะ
ใส่เฟี้ยง ใส่เฟี้ยงอ้วน
โอ้ย ไฟเฟี้ยงอ้วนเลย 3,000 ว่าตินี่
ตั้งใจเลี้ยงไว้ซื่อดอก
มันบ่มีท้องดอกคุณชายเอ้ย
3,000 ว่าซั่น ท้องเลยมีอยู่ มันบ่มีลูก
มันบ่มีลูก
เออ ว่าบ่มีท้องมันสิกินหญ้าไปใส่
ก็เลยหายากเดี๋ยวมันบ่ได้ท้องง่ายๆ เขาเจ้าว่า ไอ้หมอมาสมสาม
เนาะ อย่าว่ามันสิได้ให้มันติดลูกง่ายไปได้เด้อ สมแล้วสมอีก สมแล้วสมอีกได้ยังติดนั่น
เอาจังซี่ เอา 3,000 น่ะ
อย่าไปย่านว่างัวท้อง งัวมีลูก บ่มีดอก
ถามผู้เขาสิกินครับผม
จ้า
ถามผู้ที่กินติ
พี่เพียงเอาแล้วใส่ใส่เลยเด้อ
โอ้ เดี๋ยวงัวจ่อยผุนมันกำลังเข้ามาอีกตัวอ้วนอยู่หมู่อยู่เขาหน้ามาแล้ว
อันเดียวนะบอก
อาหารเอามาสอบหนึ่ง เอาลงใส่แล้วสอบหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจะพาไปดอก เอาอาหารมาขายพี่น้อง มื้อนี้มันเขาเจ้าบ่มาก็เลยบ่ได้ขาย อาหารงัวขุนพี่น้อง งัวขุน งัวแม่พันธุ์ได้โปรตีน 18 พุ้นเด้ น้ำหนักสอบละ 25 กิโลพี่น้อง 250 บาท ห้ำก็มีพี่น้อง ห้ำก็มีนี่ ห้ำสอบละ 140 บาท 20 โล มันหมักเย็ดก็สอบละ 100 พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรสั่งเด้อพี่น้องเด้อ 0934105066 นี่พี่น้องโทรเข้ามาได้เลยนี่ นั่นเขาเจ้ามันนั่น เขาเจ้าไปเล่นปีใหม่ เขาเจ้าบ่ได้เอานำงัว นัดหน้าจะหลายอยู่พี่น้อง นัดหน้าหลายอยู่ แต่ว่านัดนี่บ่มี มื้ออื่นนี่หยุด มื้ออื่นนี่ตลาดหยุด เพราะเขาเจ้าต้องหยุดปีใหม่พี่น้อง เอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทุกคนเนาะพี่น้องเด้อ มันบ่มีรายการเลยหมดมันเบิดแล้วเด้
ปานไก่เตี้ยไหม
เออ
ปานไก่เตี้ยไหมเด้อ
ไป เอาขึ้น
สุดท้ายหมู่แล้วนี่
คัดท้ายหมู่แล้วตัวนี้ ดีแต่บ่ฮ้องเนาะ
ฮ้องอยู่เด้
ฮ้องอยู่บ่
มันฮ้องสิ เดี๋ยวข่อยดึงออกจาก
เต้นว่ามันกบ
เต้นปานกบถืกเบ็ดไป จะจะ
เอ้า
เดี๋ยวก็สิออกจากตีน
อุ้มเราแน่นิดหน่อยนึงก็ได้
หนีไปขี่ตะแลกนะ ถ้าแล้วก็หนีไปขี่ตะแลก
เนาะ อุ้มมาก็ได้ ต้นบ่ได้ใหญ่ปานใดแม่
เอาตัวนั้นก็ได้ ตัว
ตัวละพัน
โอ้ บ่ซื้อ
พอซื้อแล้วเขาจะไปเผากิน
แม่นผู้เฒ่าเฮาตะกี้ไปต้ม
โอ้ย ต้มเนาะ เปื่อยแท้นี่ ควายน้อยต้มยังดูกพู้นแล้ว
งัวตัวละ ควายตัวละพัน
พัน สองตัวนี่ 2,000 2,100
เฮาไปเลี้ยงไว้มันจะตายบ่เลย
ตาย ตาย มันบ่ได้กินนม
แม่นบ่
นอกจากไปเอานมงัวมาให้มันกิน
เอานมมาไหนได้ นมเขาขายเห็นไหม
นมงัวบ่ คันกินนมผิดนมก็ตายเด้ โอ้ ซื้อไปแล้วตัวละพันแล้ว
ตัวละพันห้า ผมสิขาย ขายเลย ขาย 4,000 บาท
4,000 ตัว องค์เนี้ยว่าได้ควายสี่ตัว <laughs> มันเบิดเด้อเนาะ ควายเนาะ องค์เนี้ยเนาะ ได้ควายสี่ตัว โอ้ย อันเฮาไปใส่นี่ขององค์วีบ่ โอ้ องค์วีก็ได้สามตัว ว้าย มันคุ้มค่ารถบ่ล่ะตรงเนี้ย มันเขาเจ้าหยุดช่วงปีใหม่ มันก็บ่มีงัวมีควายเนาะ เขาเจ้าซื้อขายกันเบิดแล้วเนาะ อันอ้วนเนี่ยขายดีเด้อนี่พี่น้องนี่ มันอ้วน เขาเจ้าไปเฮ็ดเนื้อ เวียดซื้อเอาหันอ้วน จ่อยคนไทยต้องซื้อไปขุนซะก่อน หันซุมจ่อยๆ ขุนอ้วนยังเอามาขายให้เวียดคือเก่านั่นล่ะ เวียดก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ได้ บ่ได้หลายเด้ เวียดก็ได้ ควายมันเบิด เขาเจ้าบ่มาขายควายปีใหม่ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เขาเจ้าก็เล่นก็กินพี่น้อง หาเงินทั้งปีเนาะ สิมาหาแต่เงิน บ่ได้เล่น บ่ได้เที่ยว บ่ได้กินได้ทาน บ่ได้แล้ว ผมก็มื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง ก็สิไปนำเพิ่นอยู่มื้ออื่นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่บ้านไป มาผู้เดียวเด้ มากับลูกชายมื้อนี้ บ่แม่นผู้เดียวดอก มากับลูกชาย แต่ว่ามื้ออื่นสิไป หยุด มื้ออื่นหยุด หยุด มื้ออื่นนี่สิไปทำบุญที่วัดพุ้นล่ะ งานปีใหม่ ปีละเทื่อ หาเบิดทั้งปีบ่ไปทำบุญบ่ได้เด้พี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดซั่น จั่งใด จักพันละซื้อกันน่ะ 4,700 เอาไปเลี้ยงหรือเอาไปกิน กินปีใหม่นี่บ่ โอ้ ไปเลี้ยงคน
จัดงานนั่น นั่นนะ
โอ้
จัดแล้ว จัดจักเทื่อนะ
จัดงานบ่ติ
<laughs>
เออ
ไปผมกลับแล้ว
4,700 พี่น้องมันซื้อกันนี่ ได้การอยู่
ซื้อง่ายขายคล่อง
เนาะ ซื้อง่ายขายคล่องเพิ่นว่า มันบ่เต้นเนาะ มันลาวมันเนาะ มัดคออีกเนี่ย อย่ามันเต้น ซ่อนคอไปอีก นั่นเทียเต้นตีลังกาลงข้างนอกพี้เด้
ครับ ครับ
เพิ่นจะได้ 23
เอาไว้ เอาไว้ มันหลุบ
มันหลุบพันพุ่นเนาะ
หลุบได้ขายจังวะ
เลี้ยงเบียร์ไอ้จัก
นี่ก็ได้ 1,000 ละมื้อนี้
โอ้
บ้านนี่ได้พันกับ 50 บาท
ได้ 1,000 เหรอ
เฮาบ่ได้จัก
ท่านได้จักบาทอยู่
บ่แล้ว
มีแต่เสีย
ปล่อยม่วนมันแต่เสีย
โอ้
ไม่ยิ่งพันนะ
งัว อบต. อย่างดีพุ่นเด้อ เพิ่นให้ 21 แล้ว เพิ่นจะได้ 23 ซื้อหรือเปล่าล่ะ 23 ก็ได้ <laughs> บ่กล้าซื้อ มันแพงบ่ เนาะ ซื้อมาเสียอย่างต่อเนาะ อันใดว่า 21 นี่ก็หันใจโล่งอยู่แม่นบ่
มีเข้ามีหยัง
โอ้
เสียวจะเข้าอยู่นี่
แทงเดียวนี่ก็ได้เด้อล่ะ
แทงแล้วเป็นปล่อยวันนี้ลงคอก มีคอกเนี่ยเป็นปล่อย
ปล่อยใส่คอกไว้
ขาหลังปีใหม่ได้จ่อยลงกว่าเก่า
จ่อยบ่
มันเมียเงินยิ่ง
โอ้ ต้องเฮ็ดด่วนๆ เนาะ มันยังบ่จ่อยเนาะ
อ่างงัวขุนไปละ เขาจะไปอ่างงัวเนื้อ
วันละลงรถแต่ว่านี่
โอ้ย ลงรถแต่ว่านนี่อยู่
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
เพิ่นยอมแล้ว ยอมแล้ว บ่ขาย คือว่าบ่ขาย มันบ่ได้ราคา เขาเจ้าบ่ขายเด้ มันอ้วนมันสิได้ขายดีอยู่ อันซ้ำนี่เด้
งัวโครงรุ่นนี้สิเป็น
งัวโครงรุ่นนี้ถ้าอ้วน ถ้าไปเลี้ยงอาหารดีๆ กินอาหารได้นี่ สิอ้วนซ้ำนี่
ครับ งัวตัวนี้ 20,000 ขึ้นนะครับพี่น้อง
โอ้ สิมาได้ซ้ำนี่แม่นบ่ เลี้ยงแล้วนั่น
มันสิเป็น 23,000
นี่ สิเป็น 23,000 พุ่นเพิ่นว่า
ราคา 23,000 เลย น้ำหนักนะครับผม งัวตัวนี้ 300 รอด 400 ลงมา
บ่
บ่ฮอดสาม บ่ฮอดสี่
บ่ฮอดสี่
ครับ ประมาณ 307 ครับพี่น้อง
โอ้ ก็ตก 20,000 อยู่แม่นบ่
20,000 20,000
20,000 กว่าๆ พุ่นละ
20,000 กว่า